มาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าไปแล้วพี่น้องนะครับ มากับบรรยากาศนะครับของลมพัดว่อยๆนะครับกับ อากาศที่ฮ้อนเอานะครับหรืออาจจะมีฟ้าฝนพี่น้องนะครับ เลยถ่ายภาพบรรยากาศช่วงแรงๆได้พี่น้องนะครับ ช่วงแรงๆกับอากาศที่ ฮ้อนเอาได้นะครับมื้อนี้นะครับแต่ว่าช่วงตอน อ่าเช้าๆนี่ อากาศสิไม่หนาวได้พี่น้องนะครับ หลังจากนะครับอ่า พี่น้องนะครับเอาบุญออกพรรษาผ่านไปนะครับบุญงานกฐินก็เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วเป็นบุญกฐินนะครับซึ่งบรรยากาศแถวบ้านเฮาผู้ลางคนก็ เกี่ยวไปแล้วพี่น้องนะครับก็เกี่ยวเขานะครับเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไปนะครับผู้ลางคนก็ค่อนข้างว่าสิลงหอมก็ลงยันได้เด้พี่น้องนะครับแถวอ่า ปีละอำเภอราศีตะเฮานะครับซึ่งแถวนี้มันลุ่มนะครับบางคนเพิ่นก็บ่กล้าลงได้พี่น้องนะครับเพิ่นก็ ค่อนข้างว่าสิย้านฟ้าฝนนะครับคันฟ้าฝนมาจังซี่ก็ เกิดความเสียหายนะครับ เพิ่นก็ยังคะลงได้พี่น้องนะครับผมก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศไม่พี่ให้น้องเบิ่งนะครับหลังจาก ที่ พี่น้องนะครับเอาบุญออกพรรษานะครับ อ่าต่อไปนี่ก็เป็นเป็นบุญกฐินในพี่น้องนะครับแต่ว่าบางบ้านเพิ่นก็เอาแล้วนะครับเริ่มเอาแล้วนะครับ นี่คือบ้านเฮาพี่น้องนะครับพร้อมกับบรรยากาศช่วงแรงๆได้พี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับหลายคนนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดพี่น้อง นี่คือบรรยากาศบ้านเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นเสียงนกเสียงกาได้พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็น เสียงกบเสียงเขียดนะครับฮ้อง อีกจังหน่อยพี่น้องนะครับก็สิได้จับปลาขอนได้พี่น้องนะครับเพราะว่าน้ำก็เริ่ม ลอยล้อลงแล้วพี่น้องนะครับ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ของ แถวอีสานบ้านเฮาเพียนะครับซึ่งบางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วนะครับเขาผู้ลางคนก็ ยังก็เกี่ยวนะครับก็รอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนพี่น้องนะครับ มากับบรรยากาศแบบนี้เลยพี่น้องนะครับยามมื้อเช้านี่ลมพัดว่อยๆนะครับถึงขั้นหนาวเลยได้พี่น้องนะครับ ค่ำแลงมานี่ก็ค่อนข้างว่า สิมีฟ้ามีฝนนะครับแต่ละมื้อนี่ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องนะครับก็รักษาสุขภาพพี่น้องนะครับซึ่ง หลายคนอยู่ต่างจังหวัดไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับ ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศละไม่พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่คือบ้านเฮาพี่น้องนะครับไปอยู่ไสก็สร้างนะครับสิอยู่คอนโดงามๆหรือบ้านหรูๆพี่น้อง นี่คือบ้านเฮาพี่น้องนะครับ อบอุ่นพี่น้องนะครับ บ่ว่าสิมีของหลายอย่างหลายแนวนะครับอยู่ทงอยู่ทาไปละพี่น้องนะครับหาเก็บกินได้พี่น้องนะครับบ่ว่าสิเป็น ผักบอกผักบุ้งนะครับบ่ว่าสิเป็นพวกเป็นกระเพาะกระเพาะปลานะครับ หลายอย่างพี่น้องนะครับ นี่คือบ้านเฮาพี่น้องนะครับย่างลงมาน้ำแก่ให้แก่หน้าพี่น้องนะครับก็สิมีพวกเป็นปลาขอนนะครับปลาขอนไปหลายๆพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็ หาจับปลาขอนอยู่ในพี่น้องนะครับซึ่ง อ่า สิได้ถ่ายภาพสิได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งจังมื้ออยู่นะครับ ปลาเริ่มขอนแล้วเด้พี่น้องนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับของ บ้านเฮาพี่น้อง